NAVA Everywhere
นี่ล้อ นาวาชอบล้อไหมเหรอ
นี่รู้อีกว่าเขาถ่าย เออรู้อีก เอ้ย อะไรวะ เจอ ล้อรถของชอบน้องเหรอลูก เออ
มีล้อเยอะ
นาวาบอกไหนมีอะไรให้น้องเล่นอีกครับ น้องจะเอาอีก น้องจะเอาอีกครับพ่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบเลยนาวา
ประกอบเลยนาวาอยากประกอบแล้ว โอ้ย ใช่ประกอบเลยครับ นาวาอยากเล่นแล้ว เอ้ยเอ้
นี่อะไรอ่ะเห็นแสงแฟลชตอนนี้
ย ไหนบอกพ่อครับ น้องอยากเล่นครับ พ่อครับพ่อครับ น้องอยากเล่นครับ
มันใหญ่
อยากเล่นอยากเล่นจังเลยครับ
ประกอบพรุ่งนี้ไหมลูก ไปเอาล้อมา
นาวาทำอะไรลูก นาวาจะแกะของเล่นแล้วใช่ไหม ของเล่นน้องอะไรวะ ของเล่นอะไรวะ บอกพ่อแกะให้น้องหน่อยครับ
เนี่ยเนี่ยแกะขึ้นมาเร็วเร็ว แกะ แกะดึงออกมาเร็ว เหนียว ของเล่นใครวะ ไหนไหนไหน ไหนรถใคร มีอะไรบ้างไหนดูซิมีอะไรเปล่า นะครับประกอบเร็วประกอบ อ่านคู่มือก่อน มีล้อถีบใครลูก เฟรมเฟรม มาว่า มีกระดิ่งด้วยนะว่า
นาวา อ้ำ อ้ำ
กินกล้วยนะวะ เดี๋ยวไปเอาไขควงก่อน แฮนด์ล้อหลัง ใส่ล้อหลังนะลูก ต้องใส่อันนี้ก่อนหรือใส่ เอาล้อแม่พ่อ นี่ครับ เขาบอกให้ใส่บูทลงไปก่อน เขาไม่ได้บอกดูจากรูปเอา แล้วก็เอาคอใส่ลงไป จากนั้น ก็ใส่บูททับอีกทีหนึ่ง มันไม่มีเขียนบอกไว้ เดาอนุมานได้ว่ามันน่าจะเป็นของอันนี้ กดลงไปนิดนึง ไม่ให้ลองเนี่ย ถ้ากดลงไปมันก็เด้งออกมา ใช่เปล่านาวา เสร็จแล้วก็อันนี้ไม่หนีบคอไม่ให้แฮนด์มันหลุด แล้วก็ตัดจานนิดหน่อย
แล้วก็ขันให้แน่น
เนื่องจากว่า ถูกต้องเนื่องจากลูกบล็อกเราไม่มีก็เลยต้องใช้ประแจเลื่อนเอา
ลูกชายได้รถจักรยานสามล้อสีชมพู หวานแหววเลยอ่ะลูก ชอบไหมน้องชอบไหม เยี่ยมไหม
เยี่ยมไหมนาวา
เยี่ยม
ที่หนึ่งเลยนาวาบอก นี่เห็นไหม ที่ครอบ ไว้สำหรับ ปรับไปปรับมา ดูตามรูปมันบอกให้เกลียวลง
นี่สลิง ทิ้งมาแล้วสลิง
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ค่อยแต่ง นี่ก็ อืม แต่งสกรูทีหลัง อ่ะ ประกอบส่วนอื่นก่อน อันนี้เขาให้ประกอบทีหลังด้วยซ้ำ เขาบอกว่าให้ประกอบบักเก็ตก่อน แต่สกรูมีให้เอามาอันเดียว เราจะใส่ยังไงเนี่ย สกรูให้มาไม่ครบ เดี๋ยว
อ๋อก็ใส่อันเดียว
มันก็เลื่อนไปเลื่อนมาสิ อันนี้สกรูมาไม่ครบนะครับ สกรูมาแค่ตัวเดียว แต่มีสองรู ไว้ไปหาซื้อเพิ่มมาแล้วกันสกรู ที่นั่งรูยังไม่ได้เจาะเลย มีเลือก มีให้เลือกสองรูก็เลือกเอาว่าจะขยับไปนั่งใกล้ๆหรือขยับมานั่งไกลๆ แต่ว่าขยับนั่งใกล้ๆนะไกลๆดี ขนาดนี้ตรงนี้แล้วกัน ใช่
เอาใกล้หรือไกล
แล้วแต่ไม่รู้เอาใกล้ๆแล้วกัน นาวาไหนมาลองนั่งสิ น่าจะถึงหน้า เอาตรงนี้แล้วกัน นะ เอารูนี้แล้วกันเนาะนาวาเนาะ นาวาสนใจล้ออย่างเดียวเลย
แล้วก็ขันให้แน่นเหมือนเดิมครับ ใช่ไหมลูก ใช่ครับ พ่อเอานี้ด้วย นาวารอลุ้นรอเล่นอยู่ครับ ให้นาวาช่วยอะไรไหมครับพ่อ
ขี้เกียจขัน
อุ้ยหนีดีกว่าน้องกลัวเสียงอันนี้ น้องกลัวเสียงอันนี้น้องหนีแล้ว
แอบอีกแล้ว ยายฟันเป่าผมก็หนีแบบนี้แหละ รีบหนีมาหาตาเลยยายบอกผมว่าน้องไม่กลัว
อ่า กลัวเหรอนาวา
น้องไม่กลัวน้องไม่กลัวครับน้องไม่กลัวครับ
เรียบร้อย
ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย เสร็จแล้วไปเล่นได้
<laughs>
บืนบืนได้เลยไป ไปดูซิบืนบืนได้ยัง เออบืนได้ยังดูซิ
อ่าเดี๋ยวอันนี้ กับ อันนี้ ให้ทำอะไรวะนาวา
ให้เข็นนาวาครับ
ไม่ทำอะไรวะนาวา อันนี้เป็นแฮนด์ด้วยสำหรับวางเท้า ในกรณีที่ไม่ใช้ก็ขันขึ้นมาไว้แบบนี้ ใช่เลย อ่าส่วนนี้ก็
ถูกใจน้องเลยใช่ไหม
เป็นที่ชิด ตา ไอ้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 
โอ้ยเมื่อไรจะเสร็จสักทีใช่ไหมเนี่ย
โวยวายอะไรลูก
น้องอยากเล่นแล้วเหรอลูก
เมื่อไรจะเสร็จสักทีใช่ไหม
อืมนี่ อืม
ว่าไปเสร็จแล้ว
อืม
ป้าเอ๋ ของใครวะรถของใคร รถรถของใครเหรอ รถของใครครับ รถของใครสวยป่ะน่ะรถอ่ะรถสวยป่ะ ไปไหนน้องน้องจะไปไหน ไปไหนครับรถใครรถสวยป่ะ หนูชอบไหม หนูชอบป่ะรถอ่ะ
ชิ้นสุดท้าย
อืมว่าไงล่ะครับ เอานมไหมเอานมไหม เอาจะเอานมให้เอาปะ เอาปะเดี๋ยวจะไปเอาก่อนนะ
อื ม
อะไรอะไร กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าตัง กระเป๋าตัง กระเป๋าตัง ไปเที่ยวไปเที่ยวไปไปซื้อกับข้าวให้น้อง เอาไหมเอาไหม น้องง่วงนอนเหรอครับ ง่วงนอนเหรอ เอาน้องง่วงนอนง่วงนอนเหรอเอาน้ำไหม เออรอกันรถน้องเหรอลูกเออบนบน น้องบนเหรอ เหรอ
ทำไมคนถ่ายไม่ขยับวะ <laughs> ให้คนประกอบขยับ
มันใช่เหรอ
น้องกลัวเหรอ กลัวปะ ไม่ต้องกลัว
นี่ก็จะได้เป็นสายนิรภัยแบบนี้
ใช่แล้ว ส่วนอันนี้ให้มาไม่ครบสกรูให้มาตัวเดียว ก็ประกอบตัวเดียวไปแล้วกัน มีสองรูแต่ให้มาตัวเดียว
ก็เอาก็เอาอันอื่นไปไม่ได้เลย
ไม่มี เราก็ใส่ตัวเดียวไปแล้วกัน ค่อยๆไปหาใหม่
ที่หลังไป อ่ะไปดิ นั่งรถบึ้นบึ้นหนึ่งนั่งดูที่นั่งได้เปล่า ดูที่น้องนั่งได้เปล่า นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นั่งแบบนี้ แบบนี้แต่ว่าต้องเอาอันนั้นออกก่อน อันนี้ออกก่อน เอามาบึ้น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  อืมใส่เข็มขัดด้วย ต้องใส่เข็มขัดด้วยนะ
ขาไม่ถึงนะนาวา
น้องตก
ขาไม่ถึงนี่นา
นาวาขาไม่ถึงนาวาต้อง
ต้องโดนโจงซะละอย่างนี้
อืม อืม
ต้องปรับขาลงมาให้นาวาเหยียบก่อนครับ
อืม อืม
โธ่ ขนาดเอาใกล้ๆเลยนะเนี่ยนาวาขาไม่ถึง
ต้องปรับขามาให้นาวาเหยียบก่อนครับ
โอ้ยตั้งเยอะนะ มาวางก็
อ่า ไหนขานาวาเหยียบตรงไหนลูก เหยียบถึงแม่ขาตรงนี้
หล่อปะ นั่งรถแล้วหล่อไหม
เอาขาตรงไหนอะลูก
ว้ายไม่ร้องไม่ร้อง มันน้ำถีบไม่ได้วางเฉยๆ
จะเหยียบตรงไหนอะลูก
แล้วเบิ้ลเบิ้ลดิ ก็ ก็ก็เยี่ยมเยี่ยม
ทำยังไงอะปรับ
มันตรงก่อนแป๊บนึง
ครับครับ อะไรล่ะครับ รถจักรยาน
ตรงยัง
สามล้อ
นี่ไงพอตรงแล้วปุ๊บมันก็จะปรับได้หมุนซ้ายก็หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขวาไง
อืม เราไม่ได้
อืม
เรากี่ไม่ถึง
เนี่ยมันใส่แค่นี้เอง
อย่าเกามันดิ โชคมันทำอะไรโชค โชค มันกัดใหญ่เลยอ่ะ มันกัดเราอ่ะ เอาอะไรอ่ะ โชคจะเอาอะไรโชค
อืมเรียบร้อย นาวาขาถึงตรงไหนไม่รู้นี่ก็ปรับเอาได้ ไม่ใช้ก็เก็บ จริงจริง เดี๋ยวรักจริงจริงจริงเลยทำหน้าดิ อือ อือ
ทำไงอ่ะทำไงก่อน ทำไม
ขยาวใหญ่เลย
จื้อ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 
ขยาวใหญ่เลยนะลูก
ไปเร็วไปเร็วติดเครื่องยัง เออติดเครื่องด้วยสิเออเออ
แล้วแม่ถืออะไรอ่ะแม่ถือข้าวให้กินกินยัง วุ้นวุ้นวุ้น
ว้าเก่งจังเลยติ้งติ้งเลย รถจักรยานนาวาสีอะไรลูกดูสิ
สีชมพู ขัดใจแม่แม่ได้ได้สีเขียวแล้ว
เราสั่งสีเขียวมานะคะ แต่เราได้สีชมพูมาค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ส่งมาผิด
เอ้า
กล่องข้างกล่องก็เขียนสีเขียวด้วยนะ
เอ้า
เนี่ยสามล้อเขียว แต่ในกล่องเป็นสีชมพู
แล้วไม่ส่งคืนเขา
ถ้าส่งคืนมันก็อีกนานนะครับกว่าจะได้ คุยกับร้านแล้วก็บอกเออเออสีชมพูก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อแต่ว่าเป็นสีชมพูเฉยเลย
นาวาเลยได้สีชมพูมาเลย เอาไปไหนครับนาวา
มาเป็นผู้ชายนะสีชมพูได้ไงล่ะ
เอาล้อไปไหนล่ะครับ
สีชมพูน้องก็ชอบครับดูเอา
หมุนหมุนใหญ่
เอาล้อไปหมุนใหญ่เลยอ่ะบึ้นบึ้นใหญ่เลยเหรอ
เอาเอา เล่นไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้